วันนี้ประสบการณ์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ได้มีโอกาสทำ Thermage ที่รอบดวงตาเลยถามว่าทำไมถึงต้องทำตรงจุดนี้ เนื่องจากว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะชั้นตาของเราก็จะเริ่มมีไขมันเยอะ และบางครั้งตาพับลงมาใช้ชีวิตยาก มันก็ค่อยๆแบบหย่อนคล้อยลงมาบ้าง วันนี้ก็เลยลองตัดสินใจทำ Thermage ตา ตอนแรกก็มีความกังวลนะคะว่าอุ๊ยทำที่ตามันจะเจ็บมากไหม ปรากฏว่าการทำ Thermage มันเป็นการทำ RF แบบหนึ่งมันก็จะรู้สึกอุ่นๆ รอบดวงตานะคะ คุณหมอบอกว่าอีก 3 เดือนเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน มันจะค่อยๆ เกิดความเปลี่ยนแปลง แล้วจะทำให้ใช้ชีวิตในแต่ละวันง่ายขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้น ริ้วรอยที่มีทั้งใต้ตาเนี่ยนะคะ แล้วก็ไขมันที่มีบนตาเนี่ย มันก็จะค่อยๆ ลดน้อยลง แล้วรับรองได้เลยนะคะว่าเราจะกลับมาปิ๊งในวัย 50 กว่านี้ได้แบบเต็มที่เลย อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ใหม่ในวันนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะที่นี่นะคะ คุณหมอใจดีมากๆ แล้วก็ทำแบบนุ่มนวลมากเลยทีเดียวนะคะ อยากให้ไว้วางใจที่นี่ค่ะ เช่นเคยนะคะ Doctor Tony Medical Center ค่ะ เพราะว่าที่นี่คุณหมอแต่ละท่านเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีประสบการณ์แล้ว ยังมีรางวัลการันตี แล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องของ Thermage แท้ๆเลยค่ะ